สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับที่สะดวกนะครับ ก็สามารถ support Channel เล็กๆช่องนี้ให้เติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคงได้นะครับ ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับ เริ่มต้นในระดับ 50 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกนะครับในคลิปวันนี้ด้วยสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อคืนก็มีเกมพรีเมียร์ลีกลงเล่น 3 เกมด้วยกันนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็แพ้คาบ้านให้กับทีมเบอร์ลี่ไปด้วยสกอร์ 1-4 เลยนะครับ ลูตันทาวน์นะครับก็แพ้คาบ้านเช่นกันนะครับไปด้วยสกอร์ 1-5 นะครับและวูฟแฮมตันนะครับก็แพ้คาบ้านเช่นกันนะครับให้กับทีมอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 0-2 นะครับผม ส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็จะลงแข่งคืนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลก็จะบุกไปเยือนคาเวนคอสเตดนะครับสนามนะครับหลักของเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับฟูแล่มในคืนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมมาดูตารางคะแนนณตอนนี้นะครับทีมอันดับที่ 1 ก็เป็นอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางแล้วนะครับลงเล่นไป 33 เกมนะครับเก็บไปได้ 74 คะแนนนะครับประตูได้เสียนะครับบวกนะครับ51 เลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับตกลงมาอยู่ในอันดับที่ 3 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้ว 32 เกมนะครับมีอยู่ 71 คะแนนนะครับประตูได้เสียนะครับอยู่ที่บวก 41 นะครับตามหลังทีมอาร์เซนอลอยู่ 10 ลูกด้วยกันนะครับสำหรับเรื่องของประตูได้เสียนะครับส่วนทีมฟูแล่มนะครับคู่แข่งที่เราต้องเจอในเกมคืนนี้นะครับปัจจุบันนะครับก็อยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางนะครับลงเล่นไปแล้ว 33 เกมมีอยู่ 42 คะแนนนะครับประตูได้เสียนะครับอยู่ที่ -2 นะครับอย่างไรก็ตามนะครับฟูแล่มนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ต้องการ 3 แต้มเช่นกันในเกมคืนนี้นะครับเนื่องจากพวกเขานะครับกำลังพยายามลุ้นพื้นที่บอลยุโรปอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับคืนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลลงแข่งกับฟูแล่มนะครับมาเอาใจช่วยและให้กำลังใจนะครับทีมลิเวอร์พูลกันอีกครั้งนะครับมาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้มาไปด้วยกันนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูความพร้อมของทีมฟูแล่มกันนะครับเกมนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับฟูแล่มก็ชนะเวสต์แฮมมาด้วยสกอร์2-0นะครับทำให้ 10 เกมหลังสุดในลีกฟูแล่มเก็บคะแนนได้ 16 คะแนนโดยชนะคู่แข่งได้ถึง 5 เกมเสมอ 1 เกมนะครับนักเตะฟูแล่มที่ลิเวอร์พูลต้องระวังนะครับมีอยู่ด้วยกันหลายคนเลยนะครับคนที่1นะครับก็คือโรดิโก มูนิสกองหน้าชาวบราซิลนะครับเป็นดาวซัลโวของทีมนะครับยิงไปแล้ว8 ประตูนะครับและได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมนะครับคนที่ 2 ก็คือบ๊อบบี้เดโกโดวารีดนะครับยิงไปแล้ว 6 ประตูนะครับคนที่ 3 ก็คืออเล็กซ์อีโวบี้นะครับยิงไปแล้ว 5 ประตู คนที่ 4 ก็คือราอูคิมิเนสยิงไปแล้ว 5 ประตูนะครับคนที่ 5 ก็คืออันเดสเปเรล่าเป็นนักเตะทำแอสซิสต์ฟูแล่มนะครับ ให้กับทีมฟูแล่มได้มากที่สุดนะครับโดยทำแอสซิสต์ไปแล้วในลีกทั้งหมด 7 แอสซิสต์นะครับและคนที่ 6 ก็คือแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายนะครับทำไปแล้ว 6 แอสซิสต์นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผู้รักษาประตูของฟูแล่มอย่างแบนเลโนในฤดูกาลนี้ก็เก็บคลีนชีทได้ถึง 9 เกมเลยนะครับมีเพียงดาบิดรายาผู้รักษาประตูอาร์เซนอลเท่านั้นที่เก็บคลีนชีทได้มากกว่าเลโนนะครับส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะฟูแล่มนั้นตอนนี้ทีมฟูแล่มนะครับขณะที่ผม นะครับบันทึกคลิปอยู่นี้นะครับทีมฟูแล่มไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเลยสักคนนะครับนักเตะทุกคนนะครับพร้อมลงช่วยเหลือทีมในเกมคืนนี้นะครับการเจอกันนัดก่อนๆนะครับของทีมลิเวอร์พูลกับฟูแล่มลิเวอร์พูลแข่งกับฟูแล่มมาแล้วทั้งหมด 3 เกมในฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลชนะ 2 เกมเสมอ 1 เกมนะครับโดยลิเวอร์พูลชนะฟูแล่ม4-3 ในเกมพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะชนะฟูแล่มอีกครั้งที่แอนฟิลด์ด้วยสกอร์2-1 ในเกมเลกแรกรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับและเสมอกับฟูแล่ม1-1 ในเกมเลกที่ 2 รอบรองชนะเลิศคาราบาวครับนะครับด้านมาโกซิวานะครับผู้จัดการทีมฟูแล่มก็ได้ออกมาพูดเรื่องที่น่าสนใจก่อนเกมคืนนี้ไว้ว่าเกมคืนนี้จะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ของพวกเขาและจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเกมของฟูแล่มพวกเขานะครับเข้าใจดีว่าต้องเล่นในระดับที่ดีที่สุดให้ได้เกมคืนนี้นะครับจะเป็นเกมที่ 4 ของฤดูกาลนี้แล้วที่ลิเวอร์พูลแข่งกับฟูแล่มซึ่งตลอดทั้ง 3 เกมที่ผ่านมาเขาคิดว่าฟูแล่มเล่นได้สูสีกับทีมลิเวอร์พูลทุกเกมนะครับฟูแล่มนะครับจะได้เห็นปฏิกิริยาของทีมลิเวอร์พูลแน่นอนในเกมคืนนี้หลังลิเวอร์พูลแพ้คริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกและตกรอบยูโรปาลีกมาบางทีเกมคืนนี้อาจเป็นเกมที่ยากที่สุดในบรรดาเกมที่ผ่านมาที่ฟูแล่มแข่งกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เลยเพราะเขามั่นใจ 100% ว่าลิเวอร์พูลใส่เต็มในเกมคืนนี้แน่นอนนะครับซึ่งหน้าที่ของเขานะครับก็คือการพาทีมฟูแล่มเอาชนะคู่แข่งให้ได้เสมอแม้ว่าคู่แข่งที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นทีมไหนก็ตามนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นความพร้อมของทีมฟูแล่มก่อนเกมคืนนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูการคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงจากทาง This is Anfield กันนะครับทาง This is Anfield นะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลที่ทีมลิเวอร์พูลน่าจะใช้ในเกมคืนนี้ไว้2 line up นะครับ line up ที่1นะครับก็ประกอบด้วยดังนี้เลยครับผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยโรบโบนะครับฟานไดควอนซาและโกเมสนะครับส่วนกองกลางนะครับประกอบไปด้วยโซโบเอนโดและเอเลียสนะครับส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยโชตานูเยสและซาร่านะครับ line up ที่2นะครับก็ตามนี้เลยครับผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยโรบโบฟานไดควอนซาและเทนอาโนนะครับส่วนกองกลางนะครับประกอบไปด้วยโจนเอนโดและโซโบนะครับส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยดีอาร์โชตาและซาร่านะครับนี่ก็เป็น2 line up ที่ทาง This is Anfield คาดการเอาไว้นะครับก็หวังเหลือเกินนะครับว่าวันนี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลจะทำประตูนะครับได้สักทีนะครับและได้เห็นนะครับเหตุการณ์นะครับหรือจังหวะดีๆในสนามนะครับให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเราได้ชื่นใจนะครับสิ่งที่ผมนะครับไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับก็คือการเล่นนะครับแบบสอดประสานกันเป็นอย่างดีของผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมอยากเห็นในเกมคืนนี้นะครับก็หวังว่า คืนนี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลจะทำเต็มกันอย่างเต็มที่นะครับเล่นสุดความสามารถและยิงประตูได้นะครับเพื่อ3แต้มนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังความคิดเห็นที่น่านำมาขบคิดนะครับจากดอนฮัตชิสันนะครับดอนฮัตชิสันอดีตนักเตะลิเวอร์พูลชุดยุค 90 นะครับและอีกหนึ่งกูรูฟุตบอลของอังกฤษนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลฟอร์มตกช่วงนี้นะครับก็เป็นเพราะนักเตะลิเวอร์พูลกำลังกดดันและเครียดนะครับจากการพยายามคว้าแชมป์เป็นของขวัญบอกลาให้แก่คล็อปนะครับนักเตะลิเวอร์พูลนะครับต้องการแสดงความกตัญญูนะครับตอบแทนสิ่งที่คล็อปทำเพื่อพวกเขาและลิเวอร์พูลนะครับหลังคล็อปออกมานะครับประกาศข่าวการลาออกนะครับฮัตชิสันนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับเรื่องนี้ผ่าน TNT Sport ไว้ว่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับกำลังเล่นภายใต้ความเครียดและความกดดันนะครับหลังพยายามปิดฤดูกาลนี้ให้สวยหรูนะครับเพื่อเป็นของขวัญบอกลาคล็อปนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าขบคิดนะครับเพราะบทสัมภาษณ์ ของนักเตะลิเวอร์พูลช่วงหลังๆนะครับที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิป Channel เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับนักเตะลิเวอร์พูลนะครับมักจะพูดถึงการคว้าแชมป์เป็นของขวัญบอกลาคล็อปนะครับเสมอนะครับทั้งที่เทนต์อาร์โนนะครับรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อครั้งล่าสุดไว้แล้วว่าคล็อปนะครับไม่เคยสั่งให้นักเตะลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ที่เหลือในฤดูกาลนี้เป็นของขวัญนะครับบอกลา แก่เขาแต่อย่างใดนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับคำพูดของกูรูรายนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจจากลิเซ่อีกหนึ่งตำนานนะครับนักเตะลิเวอร์พูลกันนะครับย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับอีกหนึ่งประเด็นดราม่านะครับในทีมลิเวอร์พูลซึ่งพวกเราชาวลิเวอร์พูลน่าจะจำกันได้นะครับเพราะประเด็นนั้นเป็นประเด็นดังไปทั่วโลกฟุตบอลนะครับก็คือเรื่องราวดราม่าระหว่างลิเซ่กับเบลลัมมี่นะครับโดยเหตุการณ์ดราม่าครั้งนั้นนะครับเกิดขึ้นระหว่างลิเวอร์พูลไปเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับที่อัลกราฟภูมิภาคนะครับที่สวยงามนะครับในประเทศโปรตุเกสก่อนลงแข่งกับทีมบาร์เซโลนาในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับเบลลัมมี่นะครับได้บุกเข้าไปในห้องพักในโรงแรมของลิเซ่นะครับก่อนใช้ไม้กอล์ฟทำร้ายร่างกายลิเซ่นะครับจนเรื่องราวที่เกิดขึ้นกลายเป็นประเด็นดังไปทั่วโลกฟุตบอลนะครับก่อนที่ในอีกไม่กี่วันต่อมานะครับทั้งสองคนจะช่วยให้ลิเวอร์พูลชนะบาร์ซ่าที่คัมป์นูไปด้วยสกอร์2-1นะครับล่าสุดนะครับยอนอาเน่ลิเซ่นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไว้ว่าเขานะครับไม่สามารถเป็นเพื่อนกับเบลลามี่ได้สำหรับเขาแล้วเขาไม่นับเบลลามี่เป็นเพื่อนนะครับแม้ว่าเขานะครับจะให้อภัยเบลลามี่ที่เคยทำร้ายร่างกายเขาและเบลลามี่นะครับจะขอโทษเขาแล้วก็ตามนะครับแต่เขาไม่สามารถเป็นเพื่อนกับเบลลามี่ได้อยู่ดีนะครับเขาและเบลลามี่จะไม่เป็นเพื่อนกันเด็ดขาดนะครับเพราะเบลลามี่ไม่ใช่คนที่เขาอยากมีหรือต้องการในชีวิตนี้นะครับเขาจึงขออวยพรให้เบลลามี่นั้นโชคดีชีวิตทุกคนต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของลิเซ่นะครับที่ให้อภัยนะครับแต่ไม่เคยลืมกับสิ่งที่เบลลามี่ได้ทำเอาไว้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการคลายอีกหนึ่งนะครับเรื่องราวที่คลายข้อสงสัยนะครับในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับว่าเบลลามี่กับลิเซ่นะครับความสัมพันธ์ในตอนนี้นั้นเป็นเช่นไรนะครับซึ่งล่าสุดนะครับลิเซ่ก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขานะครับไม่สามารถเป็นเพื่อนกับเบลลามี่ได้จริงๆนะครับและขอให้เบลลามี่โชคดีกับชีวิตที่เหลือนะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องของผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปนะครับล่าสุดนะครับแจ็ค ลัสบี้นักข่าวสายหงส์จาก This is Anfield นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมเฟเยนูร์ดกลายเป็นอีกหนึ่งรายชื่อว่าที่กุนซือคนต่อไปของทีมลิเวอร์พูลต่อจากคล็อปป์แล้วนะครับโดยเจ้ามือรับจุดๆนะครับได้ยกชื่อของอาร์เน่ สล็อตขึ้นมาเป็นเต็ง2นะครับที่จะเข้ามาแทนที่คล็อปป์เป็นรองเพียงแค่อโมริมและอยู่ในระดับเดียวกันกับโรเบโต เดแซบี้นะครับอาร์เน่ สล็อตวัย 45 ปีนะครับเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนนะครับโดยค้าแข้งที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ตลอดอาชีพเคยคุมทีมอาเซตอักมามาก่อนและปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมเฟเยนูร์ดนะครับโดยสล็อตนะครับเข้ามาคุมทีมเฟเยนูร์ดในช่วงฤดูกาล 2021 นะครับก่อนพาทีมเฟเยนูร์ดได้แชมป์ลีกในฤดูกาลต่อมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทีมสเปอร์เคยพยายามนะครับทาบทามสล็อตไปคุมทีมมาแล้วนะครับในช่วงที่อันโตนิโอคอนเต้ออกจากทีมสเปอร์ไปนะครับแต่สล็อตปฏิเสธโอกาสคุมทีมสเปอร์นะครับและเลือกที่จะคุมทีมเฟเยนูร์ดต่อไปนะครับตอนนี้ทีมเฟเยนูร์ดนะครับอยู่ในอันดับที่ 2 ของลีกเนเธอร์แลนด์นะครับส่วนอันดับที่ 1 ของลีกก็คือ PSV นะครับซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะครับเฟเยนูร์ดก็ได้ถล่มนะครับชนะอาแจ็กไปด้วยสกอร์ 6-0 นะครับโดยปล่อยให้อาแจ็กมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับในขณะที่เฟเยนูร์ดมีโอกาสยิงประตูถึง 30 ครั้งจนเรื่องนี้นะครับกลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับแจ็ค รัสบี้ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าอาร์เน่ สล็อตนะครับเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่ลิเวอร์พูลให้คะแนนความสามารถไว้สูงนะครับไม่เพียงแค่สล็อตนะครับจะเคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกเนเธอร์แลนด์และพาทีมเฟเยนูร์ดเป็นรองแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาล 2021 มาแล้วนะครับสล็อตยังคุมทีมเฟเยนูร์ดเล่นกันในสไตล์การเล่นที่น่าดึงดูดอีกด้วยพร้อมที่จะใช้นักเตะนะครับเขาพร้อมที่จะใช้นักเตะเยาวชนร่วมกับนักเตะหลักของทีมนะครับซึ่งตอนนี้ทีมเฟเยนูร์ดนะครับก็มีประตูได้เสียบวก 54 ประตูเลยนะครับด้วยการอยู่ในอันดับที่ 2 ของลีกนะครับและย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับสล็อตได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports สื่อดังไว้ว่าทีมต่อไปที่เขาจะคุมทีมนะครับจะไม่ใช่ทีมจากลีกเนเธอร์แลนด์นะครับอีกแล้วนะครับแต่จะเป็นการคุมทีมในต่างประเทศสำหรับเขาแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดในโลกนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากแจ็ค ลัสบี้นะครับนักข่าวสายหงส์จาก This is Anfield นะครับก็จับตาดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูล จะทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลอีกหรือไม่นะครับสำหรับเรื่องผู้จัดการทีมนะครับที่แน่ๆณตอนนี้นะครับชื่อของอาร์เน่ สล็อตนะครับถูกเจ้ามือรับจุดๆนะครับขึ้นมานะครับยกชื่อขึ้นมาเป็นเต็งที่2นะครับว่าจะเป็นว่าที่ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปต่อจากคล็อปป์นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่ยังคงติดตาม channel เล็กๆช่องนี้และให้กำลังใจ channel เล็กๆช่องนี้มาโดยตลอดนะครับแม้ว่าทุกวันนี้นะครับยอดคนดูนะครับจะน้อยลงนะครับก็ตามนะครับแต่ผมก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับที่ยังคงติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับช่องนี้นะครับก็อยู่ได้เพราะเพื่อนๆแท้ๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลแข่งกับฟูแล่มในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเกมคืนนี้น่าจะเปิดนะครับเกมแรกกันสนุกมากแน่นอนนะครับเพราะทีมฟูแล่มเป็นทีมที่เน้นเกมรุกนะครับในฤดูกาลนี้นะครับทีมฟูแล่มชนะคู่แข่งนะครับด้วยสกอร์5-0นะครับ2เกมติดต่อกันเลยนะครับคืนนี้ผมว่านะครับฟูแล่มน่าจะเปิดเกมรุกสู้กับทีมลิเวอร์พูลได้อย่างสนุกแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ